สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกมของ Path of Exile ภาคที่สองเนาะ ในคอนเทนต์ที่ผมจะมานำเสนอวันนี้นั่นก็คือคอนเทนต์วัด ซึ่ง ผมจะนำเสนอในแง่ที่มันโดน nerf ไปแล้วนะ ก็คือการที่ เราจะไม่สามารถล็อกห้อง tier สองหรือ tier หนึ่งได้ เราจะล็อกได้เฉพาะ tier สาม แล้ว มันทำให้คนที่ยังสร้างวัดไม่เสร็จอ่ะไม่ต้องดูอะไรครับดูดูอันเนี้ยเนี่ยวัดของผมก็ยังไม่เสร็จใช่ไหม แล้ว strategy ในการทำวัดต่อไปเนี่ยเราควรจะมุ่งเน้นไปที่อะไรแล้วเราจะทำวัดยังไงให้มันสามารถต่อทางไปได้ ในวันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอแนวทางตรงนั้น ขั้นแรกเรามาทำความเข้าใจไอตัววัดกันก่อน ตัววัดเนี่ย ถ้าพื้นฐานนะครับ ก็คือตัวล็อกเนี่ยมันจะล็อกเส้นที่ปลายสายใช่ไหมถ้าทางมันไม่ได้เชื่อมกันอ่ะ แบบเหมือนงูกินหางครับ ถ้างูมันยังไม่ได้กินหางเนี่ย แล้วเรารู้ว่าตรงไหนคือปลายสาย เราจะล็อกตรงนั้นเพื่อที่เราจะป้องกันไม่ให้ห้องที่อยู่ในในในสายตรงเนี้ยถูกทำลาย เพราะฉะนั้นเราจะล็อกตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นปลายสายจุดเริ่มเราอยู่ตรงนี้ อ่ะ อันนี้คือเบื้องต้น ส่วน combo ในการทำวัดเนี่ย ผมขอเริ่มอย่างนี้นะครับ ก็คือ การที่คุณจะทำวัดยังไงก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะต้องคำนึงถึงตำแหน่งของห้องบอส ก็คือ Architect Chamber ไอตัวบอส Architect เนี่ย เมื่อเราตีอะครับ มันจะสุ่มทำลายห้องวัดของเรา เพราะฉะนั้น เราจะตี Architect จนกว่ามันจะมีอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการก็คือตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้ แล้วแต่ครับ หรือมันมีจุดอื่นด้วย แต่ว่าถ้าจุดที่ผมแบบว่าไปดูของสตรีมเมอร์ฝรั่งเล่นมาก็คือมันจะอยู่ตรงนี้กับตรงนี้หลักๆ แล้วเราก็มา ตั้งตัว Garrison แล้วก็ Spy Master เลยครับ ถามว่าทำไมเราถึงจะต้องตั้ง Garrison กับ Spy Master ก็มันจะเป็นสเต strategy เดิมเลยก็คือ เราจะเริ่มด้วยอันนี้ เพราะว่าห้อง Spy Master ครับ มันมี High Chance for ตัว J Medallion เพราะตัว J Medallion เนี่ยมันก็คือตัวนี้ครับ เนี่ยตัวล็อกของเรา ถามว่าการที่จะทำให้มันเป็นเลเวลสามได้เนี่ยทำยังไง ขั้นแรกเลยก็คือการวาง Spy Master ไปเฉยๆเนี่ย Spy Master เนี่ยจะไม่ถูกสาจะไม่ถูกอัพนะครับ เมื่อเราต่อห้องปกติอะถ้าเรา ถ้าเราต่อห้องอะไรเข้าไปอะครับ มันมันจะอัพใช่ไหม มันจะอัพห้องที่ปลายสายหรืออาจจะอัพจากการที่เราวางห้องอะไรมาก่อนหน้านี้ แต่ว่า Spy Master เนี่ยมันจะพิเศษอย่างหนึ่ง มันจะไม่อัพ แล้วเราจะทำให้มันเป็นเวลสามได้ยังไง การที่เราจะทำ Spy Master ขึ้นเลเวลสามได้เนี่ย ขั้นแรกเลย เราจะต้องสร้างห้องตรงกลางหรือจะเราจะไปทำห้องด้านขวาก็ได้ครับ เราจะทำห้องไอ้พวกอ่า Commander หรือไม่ก็ Golem Work เพราะว่าถ้าเรามาอ่านตรงอ่าข้างใต้เนี้ยเห็นปะ Commander Hall เนี่ย Low chance for ตัว Q Medallion ตัว Q เนี่ยมันก็คือตัวที่ตัวที่เอาไว้อัพนะครับ เนี่ยมันจะเป็นบวกหนึ่ง tier เวลาเราได้มาเนี่ยมันก็จะ มันก็จะสามารถเอามาอัพห้องได้ อ่ะสมมุติว่าอันนี้มันในอันนี้มันดูไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราได้มาเนี่ย เราจะเราจะสามารถกดอัพได้เลยหนึ่งห้อง โดยที่เราสามารถอัพตรงไหนก็ได้นะไอตัวไอตัว Q เนี่ย แต่ว่า strategy ที่สำคัญเลยก็คือเราจำเป็นที่จะต้องทำตรงกลาง ไม่ก็ด้านขวา ให้มันมี golem หรือไม่ก็ commander อะไรก็ได้ ขอแค่คุณเอาเมาส์ไปชี้ แล้วมันมีบอกว่ามันมีโอกาสที่จะตก medallion ตัว Q นะ ถามว่าทำไมมันถึงสำคัญใน patch นี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราสามารถล็อกห้องได้เฉพาะเลเวลสามอ้าว แล้วทีนี้ห้องเลเวลหนึ่งล็อกไม่ได้ โอกาสที่วัดของคุณจะเติบโตเนี่ยน้อยมากๆ ถ้าคุณไม่ได้แบบสแปมห้องไอตัว Q หรือตัว J ในการล็อกแล้วก็ในการอัพไว้ก่อนนะนะ ในการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันอาจจะยากครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมมาพูดในแง่ของคนที่ยังทำวัดไม่เสร็จทำวัดได้สายหนึ่งสองสายอะไรประมาณนี้ แนวทางอ่ะมันจะมีประมาณนี้เลยก็คือคุณเนี่ย คุณเนี่ยสร้างห้องมาใช่ไหม เวลาคุณวาง garrison ไปที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมทำในนี้แล้วกัน สมมุติว่าผมเริ่มจาก garrison แล้วก็ commander แล้วผมก็ garrison อ่ะ ตรงเนี้ยคุณเห็นไหมครับว่าเวลาที่เราวาง garrison เริ่ม แล้ววาง commander หรือวาง garrison เวลมันจะเป็นสองเห็นปะถามว่า อ้าว แล้วเราจะล็อกยังไง อันนี้แหละครับคือ key สำคัญ เพราะว่าการที่คุณวาง commander และ garrison อยู่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอะฝั่งที่ไม่ใช่ฝั่ง Spy Master อะมันจะเป็นเหมือนตัวผลิตตัวการ์ด level up แต่ว่ามันก็อยู่อยู่กับดวงของเพื่อนๆด้วยนะว่ามันจะ drop หรือเปล่า แต่ว่าทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมันประมาณนี้ครับ เมื่อคุณเนี่ยทำห้องฝั่งเนี้ยในทำนองเดียวกันมันเลเวลสองถ้าเราได้การอัพมา สมมุติว่าสมมุติว่าผมได้การอัพอ่ะผมก็ทำให้มันเป็นเวลสามซึ่งมันสามารถใช้กับฝั่ง Spy Master ได้เหมือนกัน อ่ะ สมมติว่าเริ่มด้วย garrison เหมือนกันนะ อ่ะ เห็นไหม มันก็เวลสองเหมือนกัน มันทำเหมือนกันเลยครับ คือ คือ combo อันเนี้ยเราจะส่วนมากนะครับ เราจะล็อกด้วยห้อง garrison หรือก็คือ Hall of War หรือก็คือ Elite Legion แล้วแต่ว่าเราต่อสายอะไรมา มันคือห้องเดียวกันแหละ แต่ว่าแค่คนละสี เพราะว่าต่อจาก spy กับต่อจากแชมเอ commander มันต่างกัน ประมาณนี้ครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้เหมือนกัน ก็คือเวลาเราต่อห้องนะครับ บางทีไอ้ห้องพวกอ่าไอ้พวกเนี้ยครับ ไอ้ Commander หรือว่าไอ้ Elite Legion เนี่ย มันมีโอกาส drop พวกอ่า Advanced Medallion ก็คือไอ้พวกเนี้ยครับ ที่ drop มาเป็นห้องอะเห็นปะเห็นไหมไอ้ห้องเกาะห้อง Commander อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็เป็นอีก trick ที่จะทำให้ห้องของคุณเวลสามแล้วคุณจะสามารถล็อกได้ เนี่ยดูดูตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ย อันเนี้ยครับมันเป็น garrison ใช่ไหมครับ ถ้าผมยังไม่ได้วางห้องเกาะตรงเนี้ย มันก็คือเวลสองอย่างที่ผมทำให้ดูในเว็บ แต่ถ้าผมได้ไอ้ไอ้การ์ดอันเนี้ยมา แล้วผมค้างอยู่ที่ garrison เนี่ย ผมสามารถการันตีในการล็อกวัดได้แหละ เพราะว่าผมวางเกาะไปปุ๊บ แล้วผมก็มาล็อกที่ห้อง garrison ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ วิธีการทำให้วัดของคุณโตใน patch ใหม่ มันอาจจะดูยากนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่ามันเป็นวิธีที่ผมจะสามารถสร้างวัดให้โตได้เพียงเพียงทางเดียวแหละ แต่ว่า combo ในการสร้างอ่ะ เพื่อนๆต้องลองไปสร้างดูในเว็บนะครับ อย่างของผมเนี้ย ก่อนที่ผมจะสร้างวัดเนี่ย อันเนี้ยผมก็มานั่งวางแผนใหม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทำถึงแค่ประมาณตรงนี้ นี่ตรงซ้ายบน เริ่มจากตรงนี้ถึงตรงเนี้ย แล้ว patch แม่งก็ nerf นั่นทำให้การสร้างวัดของผมเนี่ยแม่งยากมาก แต่ว่าเห็นไหม ผมก็ยังสามารถสร้างมาถึงตรงนี้ได้ นี่ ประมาณนี้ combo ในการสร้างวัดแล้วก็ล็อกวัด หลักๆอ่ะคือเราต้องพึ่งดวงกับการหา medallion ตัว Q ครับ ส่วนเล่นเล่นแรกเล่นแรกๆเนี่ย ทุกคนอาจจะอาจจะแบบว่าโฟกัสที่สายบนตรงนี้ไอ้สายสายด้านซ้ายเนี่ย ก็คือสาย Spy Master จะอยู่ซ้ายหรือขวาก็ได้ แล้วอีกด้านหนึ่งเนี่ย เรารวมของเหลือ เน้นแค่ว่าให้มันเป็นห้องที่สามารถ drop ตัว Q ได้ Q Medallion เนี่ย เอาเมาส์ชี้ดูมันจะมีบอกครับ บางห้องก็อาจจะ drop เป็น Advanced Advanced Medallion อย่างอันเนี้ย ก็คือแบบมีโอกาส drop หมดเลย มันก็จะมีโอกาสตกพวกห้อง Spy Master การ์ด Spy Master การ์ด Up Level การ์ดอ่าห้อง Commander อะไรพวกเนี้ยครับ หลักๆจะมีประมาณนี้ ส่วน combo การสร้างวัด คือ แพทใหม่อะครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า diminishing return หรือก็คือการลดผลตอบแทนของห้องที่มันซ้ำมากจนเกินไปเพื่อป้องกัน ไม่เชิงป้องกัน เพื่อลดอ่าคนที่ทำวัดเก่าๆเสร็จไปแล้วที่เราวางห้อง Spy Master วางธงวาง Spy Master วางธงวาง Spy Master ซ้ำๆ ก็คือเขาจะไปปรับแก้พวกนั้นทำให้ใน แพทใหม่เนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงความหลากหลายของห้อง แล้วมันต่อกันได้ แล้วมันสามารถวน loop ได้ loop ในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าการวางเส้นที่สองแล้วมันจะไม่ติดจะไม่เชื่อมกัน ทำให้เราสามารถยังล็อกห้องได้อยู่ อย่างอันเนี้ย คือ combo พื้นฐานเลยก็คือวาง Garrison Spy Master ไป จน Spy Master เนี่ยมีประมาณสี่ห้อง สี่ห้องเนี่ยคือขั้นต่ำและขั้นต่ำที่เราจะโดน diminishing return ที่ผมพูดไป ถ้าเรามีมากกว่าสี่อะครับ เขาจะยึดตามห้อง Spy Master ที่เลเวลสูงที่สุด แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะค่อยๆลดปริมาณการเพิ่มการคูณของห้อง Spy Master ที่เหลืออยู่ ถึงแม้ว่าเราจะสร้างเพิ่มไปอีกสี่ห้องกลายเป็นแปดเนี่ย แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้รับผลของแปดห้องเต็มๆ แต่ว่าจะโดนหักลบนิดหน่อย หรือมากกว่านั้น อันนี้ผมไม่ทราบ ไม่ทราบเรื่องตัวเลข แต่ว่าจากตัวตัวหนังสือที่เขาเขียนมาเนี่ย ก็คือมันจะมีการลดอัตราการเพิ่มปริมาณของเอฟเฟกต์ไอห้อง Spy Master หรือว่าห้องอื่นๆ อื่นๆที่มันซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราต่อ Spy Master มาครบสี่ห้อง หรือเอาอาจจะเอาสักห้าห้องประมาณนี้ เราจะทำการเปลี่ยนสายครับ ก็คือเห็นไหมผม Spy Master ครบสี่ห้อง แล้วผมเปลี่ยนสายมาเป็น Commander เห็นปะเนี่ย strategy ของผมก็ประมาณนี้เลยครับ ก็คือพยายามทำให้มันครบสี่ห้องในในทุกๆอย่างที่มันจำเป็น แล้วหลังจากนั้นเนี่ย อะไรใส่ได้ก็ใส่ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับ วิธีการเก็บไอตัว Crystal Energy ของไอตัววัดไวๆเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้ก็คือทุกคนเนี่ยควรมาลง tower นะครับ เก็บ Energy แถวแถว tower แล้วเราจะใส่ตัวแท็บเล็ตอันนี้ครับ The Grand Project Precursor Tablet มันทำอะไรได้ก็คือถ้าทุกคนเคยเล่นกันมาก่อน ทุกคนก็จะคุ้นเคยกันก็คืออันเนี้ยมันทำให้คุณเนี่ยสามารถวิ่งไป map ไหนก็ได้ครับในวง ในวงที่อยู่รอบๆ tower อย่างอันเนี้ยผมเพิ่งลงตรง tower นี้เสร็จไปจะเห็นว่าเห็นไหมผมกดไป map อะไรก็ได้ ผมลงได้หมดเลยทั้งๆที่ map ผมเนี่ยยังไม่เคลียร์เลย ผมสามารถไปต่อได้ นั่นทำให้คุณเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องอ่าไม่ต้องลง map นั้นจนจบ คุณอาจวิ่ง สมมุติว่าคุณเข้า map ไปแล้วคุณเดินตรงไปนิดเดียวเนี่ย คุณเจอไอ้แท่นแท่นวาล์วเลยทำให้คุณเนี่ยสามารถตีไอ้ตรงนั้นเสร็จแล้วคุณออกมาได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องเล่นให้มันจบ เพราะว่าถึงคุณเล่นจบไม่จบ เราไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะฟาร์มตรงนั้นอยู่แล้วไง เราต้องการไปฟาร์มในวัดไปทำวัด เพราะฉะนั้นคุณอาจไม่ต้องโฟกัสมากก็ได้ อันนี้เป็นเทคนิคแล้วก็เป็น trick ในการประหยัดเวลาเล็กๆน้อยๆเนาะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ ก่อนที่ทุกคนจะลงอะครับ ทุกคนควรมากด Exalt ให้ map ของคุณเนี่ย เต็มทุก mod อย่างน้อยๆเนี่ย คุณควรลงเลเวล สิบห้า map tier สิบห้า หก mod มันจะทำให้คุณได้คริสตัลไอคริสตัลวัดอะครับ สอง เม็ดต่อหนึ่ง map แล้ว การที่มันมี หก mod คุณจะได้ สอง เม็ด แต่ถ้ามันมี แปด mod คุณจะได้ สาม เม็ด อย่างอันเนี้ย เห็นไหม วิธีการเช็คก็คุณเอาเมาส์มาชี้แล้วก็กดปุ่มตัว Alternate ครับ แล้วก็มานั่งนับดูเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันเนี้ย corrupt แล้วมันมี แปด mod การที่มันมี แปด mod เนี่ย จะทำให้คุณได้ไอตัวเม็ดคริสตัลตรงนั้นนะครับ สาม เม็ด มันทำให้คุณฟาร์มแค่ อ่า ถ้าสมมติว่าลง แปด mod หมดเลยนะ ก็ทำให้ สิบ คุณลงไปแค่ สิบ map อะ คุณได้ละ สามสิบ คุณลง ยี่สิบ map คุณได้ละ หกสิบ เห็นไหมว่ามันไวมาก ถ้าสมมติว่าคุณได้ แปด mod หมด แต่ถ้าคนไม่ซีเรียสอย่างผมเนี้ย ผมก็ ผมก็กด corrupt ได้ แปด mod ก็ดี ไม่ได้ แปด mod ก็ หก mod ผมไม่ซีเรียส ก็ช้ากว่ากันแค่นิดหน่อย แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ได้แบบไปซื้อคนที่เขาทำ map แปด mod ขายมาให้เราลงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราทำเองคุณก็อย่างน้อยๆอ่ะแค่ให้มันเป็น map corrupt corrupt แล้วเหลือ หก mod ถ้าเหลือ ห้า mod เนี่ยอย่าไปลงนะ เสียเวลามันจะได้แค่เม็ดเดียว ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็น finishing ที่ผมทำไว้ ถ้าวัดของผมเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะหน้าตาประมาณนี้ แล้วทุกอย่างมันจะการันตีว่าผมสามารถล็อกได้ด้วย อย่างอันนี้เส้นที่หนึ่งผมไล่ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบที่ตรงไหนวะอ่ะจบที่ Corruption Chamber ตรงนี้ ถึงแม้ว่าตรงนี้จะเป็นเวลสองเนี่ย แต่ว่าจาก combo ที่ผมพูดไปอ่ะ ไอเส้นตรงเนี้ย เส้นที่เป็น Commander ตรงเนี้ย ไอบอส ไอบอสหมา มันจะมีโอกาส drop ตัวอัพครับ เราก็เก็บตัวอัพเนี่ยมาอัพตรงนี้หรืออัพพวกไอ Alchemy Lab ระหว่างทางเพื่อทำให้เราสามารถล็อกห้องแล้วก็สร้างวัดต่อมาได้เรื่อยๆ ประมาณนี้ครับ strategy ของมันเนี่ยคือตรงตัวเลยก็คือเราทำเพื่อให้ได้ตัวล็อกห้องตรงนี้ก่อน แล้วเราก็สแปมหาห้องโง่ๆวางวางอีกฝั่งหนึ่งก็คือด้านขวาหรือตรงกลาง เพื่อทำให้มีโอกาส drop ตัวอัพห้อง เพื่อเราจะได้สามารถล็อกห้องไอ้พวก Spy Master ไอ้ garrison อะไรฝั่งนี้ได้ พอเราเริ่มทำ garrison มาเสร็จแล้วเราเริ่ม drop พวกตัวล็อกห้องง่ายแล้ว เพราะว่า Spy Master เป็นเลเวลสามจากการที่เราอัพห้องแล้วก็ถูกทำลาย Spy Master เนี่ยจะเวลสามได้มันต้องถูกทำลายหนึ่งห้องนะครับ ก็คือเอาห้อง Spy Master ไปแปะตรงกลางหรือตรงไหนก็ได้ที่ไม่เกี่ยวกับสายหลัก แล้วให้มันถูกทำลาย มันจะกลับไปอัพอ่า Spy Master หนึ่งห้อง ซึ่ง Spy Master มันก็อยู่แค่ในสายที่เราทำเพราะฉะนั้นมันก็มันก็การันตีที่จะอัพตรงนั้น ประมาณนี้ ส่วนสายที่สองของผมเนี่ยก็คือ หลังจากที่ไอ้สายแรกดิสายแรกหลังจากที่ Corruption Chamber ไม่ใช่ ไอ้ห้องห้อง Commander มาเสร็จแล้วเนี่ย เห็นไหมครับว่าผมจะเริ่มเปลี่ยนแล้ว ผมจะเปลี่ยนมาเป็น Alchemy Lab เห็นไหม Alchemy Lab แล้วก็ Thaumaturge เนี่ยก็คือเพิ่มเอฟเฟกของพวกห้อง Corruption Chamber อะไรพวกนี้ แล้วจะเห็นว่าผมสแปมยาวเลย เพราะว่าถ้าผมลงห้องอื่นนะครับ มันจะมันจะไปติดกับตัวด้านบน แล้วก็ตัวด้านไอ้ด้านซ้ายมือที่เราเริ่มต้นตรงนี้ครับ คลิปนี้ผมอาจจะอธิบายเข้าใจยากหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอธิบายดีไหม แต่ว่าเรียกว่ามาแชร์เป็นแนวทางเบื้องต้น ว่าคนที่ตกรถเนี่ยทำวัดไม่เสร็จเนี่ย เราควรจะปรับแนวทางยังไงดีสำหรับในอนาคตที่เราต้องทำวัดให้มันเสร็จเนี่ย เราควรจะไปตรงไหนดี เพราะว่าจากการที่ผมได้ลองฟาร์มมาเนี่ย มันมันก็ยังฟาร์มได้หลักร้อย ดี วาย อยู่นะครับ ต่อต่อวัน ด้วยห้องเพียงแค่เนี้ย ผมสามารถฟาร์มร้อย ดี วาย ได้ อันนี้การันตีเลยเพราะว่าผมผมแคปให้เพื่อนผมดูอยู่ ก็คนในช่องแชทนี่แหละ เห็นไหมเนี่ยหนึ่งร้อยสาม ดี วาย ที่ผมฟาร์ม ก็คุยกันเรื่องวัดเนี่ยแหละว่า เออ แพทใหม่ เอ้ยมันก็ยังฟาร์มได้นะวัดเนี่ย แล้วเราควรเราแค่เราแค่ควรปรับตัวครับ คือผมเห็นนะ ทุกคนก็แบบว่าทำวัดไม่เสร็จแล้วก็บ่นว่า เอ้ยวัดมันทำยาก ทุกคนอาจจะลืมลืมคิดไปหรือเปล่าว่า เฮ้ย mechanic ในการทำวัดเนี่ย มันมีมันมีการอัพนะ มันมีการวางห้องให้กลายเป็นเลเวลสามแล้วล็อกได้อยู่นะ อะไรแบบเนี้ย ทุกคนอาจจะไปคิดว่า เอ้ย ผมล็อกห้องได้แค่เลเวลสามแล้วแบบนี้มันก็จะทำยากสิ ใช่ครับมันทำยากจริง แต่ว่าไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ไง มันสามารถทำได้ครับ การันตีจากผมที่ทำวัดไม่ทันเหมือนกัน เพิ่งมาทำแล้วก็ patch แม่ง nerf เลย แล้วผมก็ต้องเนี่ยมานั่งใช้สูตรที่ผมพร่ำสอนทุกคนอยู่เนี่ย เห็นไหมว่าตรงกลางเนี่ยผมก็สแปมห้องอะไรก็ได้ครับ ที่มันได้ตัว Q เพื่อที่ผมจะมีการ์ดไว้อัพตอนที่ผมทำสายตอนแรก เพื่อที่ผมจะได้ล็อกได้ เพราะว่ามันเป็นเวลสามผมสามารถล็อกได้ พอผมทำได้มาสักพักหนึ่งผมก็เปลี่ยนมาเป็น Commander เพื่อที่จะทำให้มันสามารถ drop แบบว่าได้ทั้งการ์ดอัพแล้วก็การ์ดห้องต่างๆทำให้การต่อเนี่ยมันง่ายขึ้น เพราะว่าเราสามารถเนี่ยเอาการ์ดไอ้พวกห้องเกาะห้อง Commander มาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติม ถ้าสมมุติว่าทาง room การ์ดทางซ้ายมือมันไม่มีเนี่ย เราก็ยังมีไอ้ตรงเนี้ยมาช่วย ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ผมก็คงจะหมดแล้วสำหรับเรื่องที่มาแชร์กันวันนี้ ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรยังไงเนี่ย ผมแนะนำว่าลองไปสร้างดูในเว็บครับ อาจจะไม่ต้องฟังที่ผมพูดทั้งหมดก็ได้ อาจจะข้ามข้ามมาฟังตอนนี้เลยว่า เอ้ย เราควรทำยังไงดี หรืออาจจะก๊อปก๊อปตรงนี้ของผมไปเลยก็ได้ ในการวางแผน strategy ในการอัพห้องตรงเนี้ย แล้วคุณเนี่ยก็ไปรีหาบอสให้บอสมันอยู่ตำแหน่งเดียวกับผมก็พออะไรประมาณนี้ ส่วนวิธีการเริ่มต้นอะไรยังไงเนี่ย ผมอธิบายไปหมดแล้วเนาะว่าเริ่มด้วยสาย Spy Master แล้วเราก็เอาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เป็นห้องสแปมอะไรก็ได้ครับ เราวางมั่วๆไปเลย ขอแค่ให้มันดีที่สุด มีโอกาส drop medallion ตัว Q ในทุกห้องที่เราวาง เราก็เอาเมาส์ไปชี้อ่านดูนะ ผมก็ไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ปลีกย่อย ทุกคนก็ลองเนี่ยไปดูในเว็บเอา หรือห้องห้องอะไรยังไงมันอัพอะไรเป็นอะไรบ้าง ก็ลองมาดู จริงๆ มันก็มีไกด์ของคุณไมคิดอยู่นะ ทุกคนลองไปดูในเฟซเขาเขียนเอาไว้หมดแล้วว่า ห้องอะไรมันสามารถอัพห้องอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าทุกคนขี้เกียจเข้าไปดูเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะพวกลิงก์ไอ้พวกนี้ไว้แล้วกัน ก็คืออ่าทำวัดเป็น Planer แล้วก็ห้องอะไรต่อกับอะไรได้บ้าง แล้วก็รายละเอียดตัวในวิกิ ผมก็จะแปะรวมไว้ให้แล้วกันในใต้คลิปประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงจะหมดแล้วนะ หมดจริงๆแล้ว หมดเรื่องที่จะพูดแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงตอนนี้ ถ้าใครสงสัยอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ถามไว้ได้ ผมก็จะไปนั่งตอบอีกที ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม